ถามคุณเกียรติค่ะ
อ่า
คือคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยมีการตั้งคณะอนุกรรมการขึ้นมาตรวจสอบตามข้อแนะนำของทั้งสองหน่วยงานแล้ว
ครับ ฮะ ฮะ
บอกว่าได้มีการตั้งคณะกรรมการมาตรวจสอบแล้วเนี่ยถือว่า
ฮะ
ไม่ได้เพิกเฉย
ฮะแต่ประชุมกี่ครั้งฮะ
อันเนี้ยมองมองอย่างนี้ได้ไหม อ๋ออยู่ที่ความใส่ใจด้วยใช่ไหม
แล้วก็ แล้วก็มีข้อมูลที่ท้วงติงเข้ามา
ประชุมหนึ่งครั้งค่ะอ๋อ
นั่นน่ะสินะครับทั้งๆที่คณะอนุนี่เป็นคณะทำงานนะ
อืม ค่ะ
ต้องตรวจสอบ ทุกวันนะ
อืม
แล้วพอช่วงนั้นเนี่ย
ค่ะ
ชัดเจนมากนะที่ปรากฏเป็นข่าวทั่วไปเลยก็คือว่าเฮ้ยมันโกงนะโกงความชื้นโกงอะไรไม่มีการไป
ค่ะ
ตรวจเลยแล้วพอเขาตอบมาทีเดียวเจ้าหน้าที่
แต่ ค่ะ อ่า
ของคณะเนี้ย
ค่ะ
ตอบมาครั้งเดียวบอกไม่พบ
ไม่พบการทุจริตอ่า
แกก็เลิก ไอ้ตรงนี้ฮะนี่คือสิ่งที่ที่ที่รับยาก
อืม อืม ค่ะ
นะครับรับยากทีนี้ทุกคนก็รู้นี่ครับว่าคนที่ดำเนินการเบื้องหลังเนี่ย อาจจะไม่ใช่ตัวแกเองอะแต่เป็นผู้มีอิทธิพลของแก
ใช่ ค่ะ
แล้วแกก็แตะไม่ได้อะ
อืม
ไอ้ตรงนั้นนะครับ
มันมีโอกาสจะสาวไปถึง
เอ๊ะใครนะ
เอ่อเอ่อเอ่อนางดอเด็กคนหนึ่งอะไรเงี้ยจะสาวไปถึงนางดอเด็กคนนั้นได้ไหมคะ
อ่ามันมีเขียนไว้ทางดาวเด็ก ไม่แล้วแล้วบริษัท
ดอเด็กนี่เป็นเป็นชื่อเล่นนะคะชื่อเล่น
แล้วแล้วบริษัทที่เกี่ยวข้องทั้งหมดเนี่ย
ค่ะ
ตอนนั้นสร้างความกังวลและความไม่พอใจให้สมาคมผู้ส่งออกข้าวทั้งประเทศนะ
อ่า
เพราะว่า เลือกมาเองเจ้าเดียว
เลือกเจ้าเดียวเอ่อ
เลือกเองไม่ประมูลด้วย
อืม
ไอ้อย่างนั้นมันไม่เคยมีใครทำอะครับ
เคยมีคนบอกดิฉันว่าโครงการนี้ถ้าให้สมาคมผู้ส่งออกข้าวเขาประมูลกันแบบตามขั้นตอนการซื้อขายข้าวเนี่ยก็จะไม่มีเรื่องทุจริตมโหฬารแบบนี้แต่ปรากฏว่าไปโยนให้บริษัทนี้บริษัทเดียวก็เลยโกงกันมโหฬารแบบนี้
อืม แล้วก็มันก็มีทั้งเวียนเทียนมีทั้งอะไรสวมสิทธิ์มันก็ไป
ใช่ไหม อืม
รวมกันไปหมด
ค่ะ
แล้วก็ในที่สุดก็เขาก็โดนตัดสินจำคุกกันนะครับ